ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะนะครับสู่ คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สาขาโฟโต้นะครับผมอาจารย์ป๋าแมนนะครับก็ ตอนนี้ก็รับหน้าที่นะครับเป็นผู้กล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เลือกเรานะครับสาขานี้เรียนอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆพูดกันนะครับวันนี้เป้าหมายคือมารู้จักกันคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็รู้จักถึงหลักสูตรเราคร่าวๆก่อน
ก็หลักๆผมทำหน้าที่ดูแลปีหนึ่งหมายถึงว่าเทอมแรกคุณจะเจอกับผมสองวิชาเลย นะฮะ การถ่ายภาพมันมีหลายแบบ ไอการถ่ายภาพที่คุณรู้อ่ะที่คุณเคยรู้จักที่คุณเคยลองมันอาจจะเป็นแบบว่าก็ผิวๆก็ถ่ายแฟนถ่ายเพื่อนถ่ายไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุณมาเรียนปุ๊บกับพวกเราเนี่ย มันจะเริ่มมีความหลากหลาย เป้าหมายของวิชาเทคนิคก็คือ จบคลาส หนึ่งเทอมคุณจะต้องใช้กล้องเป็น
เอ เค เอ อจขนะครับก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อาจารย์ขุยดูทุกคนดูยมยม ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ นะครับเพราะพวกเราแปลกที่แปลกทางเนาะแล้วก็ มันยังไม่เริ่มเรียนเนาะเราอาจจะต้องเริ่มไปฉลองอะไรกันแล้ว นะครับอย่าให้มันจบตั้งแต่ยังไม่เริ่ม นะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบหายใจเข้าลึกๆ calm down นะครับทำใจให้สงบแล้วก็ค่อยๆค่อยๆใช้ชีวิตไป นะครับก็นั่นแหละสุดท้ายก็อยากสรุปว่ายินดีต้อนรับก่อนแล้วกัน
ภาพถ่ายเป็นแค่เครื่องมือนะครับแต่อาจารย์แต่ละคนเนี่ยนะครับใช้เครื่องมือนั้นกับอะไรเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็น specialize ทางนั้นนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีอย่างที่บอกนะครับ